อุ้ยทุกคนนี่ผมได้อีกแล้วอุ้ยอันที่3อุ้ยได้อีกแล้วเฮ้ย <laughs> มาบ่อยก็ไม่ดีนะกูตกใจ <laughs> และที่ทุกคนเห็นนั้นที่เป็นต้นหนามๆแล้วโผล่ออกมาจากสวนของผมนั้นไม่ใช่พืชใหม่แต่อย่างใดแต่มันคือหางของก็อดซิลล่า หยอกเล่นนะครับผมที่จริงเนี่ยมันคือพืชใหม่ที่ถูกเพิ่มเข้ามาในอัปเดตต้นถั่วยักษ์นะครับผม พอดีว่าวันนี้เนี่ยผมซื้อทันนะก็เลยเอามาปลูกนะครับผมแต่ก็ไม่คิดว่ามันจะต้นใหญ่บึ้มขนาดนี้นะคือผมนึกว่ามันจะเป็นต้นเล็กนะครับผมแต่ว่าพอปลูกไปเนี่ยมันก็ใหญ่มากๆเลยนะคือใหญ่พอดีสวนผมอะคือผมกำลังหาอะไรมาบังตรงนี้อยู่พอดีนะครับผมเพราะว่าบ้านของผมเนี่ยมันอยู่ตรงกลางนะแบบว่าอยากให้เป็น feel แบบบ้านกลางป่าแฟนตาซีอะไรแบบนั้นนะครับผมก็เลยหาอะไรมาบังอยู่พอดีซึ่งมันเนี่ยบังพอดีมากๆเลยนะครับผมต้นใหญ่พอดีมากๆเลยนะไม่ใหญ่ไปแล้วก็ไม่เล็กไปนะเพราะว่าผมก็ไม่อยากให้สวนของผมเนี่ยมันต้นใหญ่มากเท่าไหร่นะคือแบบไม่ได้อยากให้มันต้นใหญ่จนทะลุอะ <laughs> คือผมอยากได้ใหญ่แบบพอดีพอดีนะครับผมก็คืออันนี้กำลังพอดีเลยนะโอเคนอกเรื่องแล้วนะครับผมในคลิปนี้ผมจะมาใช้เงิน 1,000 ล้านล้านให้หมดภายในคลิปนี้นะครับผมแม่ก็ในอีเวนต์ใหม่ต้นถั่วเนี่ยเราสามารถใช้เงินเนี่ยซื้อของต่างๆได้นะซึ่งผมจะใช้ทั้งหมดเลยนะครับผมเพราะว่าอัปเดตที่แล้วเนี่ยผมเกลือมากผมไม่ได้อะไรเลยคือผมเนี่ยเล่นเยอะมากในอัปเดตที่แล้วนะครับผมแต่ว่าผมเนี่ยก็ไม่ได้อะไรเลยนะไม่ได้แบบกุ้ง lobster ก็ไม่ได้แพนเค้กก็ไม่ได้นะครับผมฉะนั้นเนี่ยอัปเดตนี้เนี่ยผมจะเอาแม่งให้หมดเลย และอัปเดตนี้เนี่ยมันก็สามารถใช้เงินของเราเองเนี่ยในการซื้อของต่างๆได้ด้วยนะผมจะใช้ 1,000 ล้านล้านให้หมดเลยนะครับผม เอาแม่งให้หมดไม่ให้เหลือเลยกูต้องได้ทุกอย่างในอีเวนต์นี้ <laughs> คือผมจะไม่พลาดอีกนะผมจะไม่พลาดอีกแล้วนะตอนนี้เนี่ยต้องปลูกต้นถั่วก่อนนะครับผมซึ่งต้นถั่วเนี่ยต้นถั่วยักษ์เนี่ยผมก็ปลูกถึงเวล8แล้วแหละขั้น8แล้วนะครับผมตอนนี้แค่ต้องปลูกให้มันโตแล้วขึ้นไปนะฮะโอเคตอนนี้มันต้องใช้เป็นTropical Plant นะครับผมน่าจะเป็นพวกต้น มะพร้าวหรือเปล่าเดี๋ยวผมดูก่อนนะผมขอสับสวนแป๊บหนึ่งนะครับเอาล่ะสับสวนแล้วโอเคผมจะลองเป็นมะพร้าวดูนะผมว่าน่าจะได้นะพวกมะพร้าวมะม่วงอะไรอย่างนี้ไหมน่าจะได้นะครับโอเคขอเก็บแป๊บหนึ่งนะมีหลายต้นมากเลยนะฮะ แล้วก็ต้นสุดท้ายน่าจะได้พอดีแล้วนะครับผมคิดว่าน่าจะพอไหมถ้าไม่พอค่อยมาเก็บใหม่แล้วกันนะ เพราะว่ามันใช้เยอะมากอะดูดิทุกคนคือมันใช้แต้มทั้งหมดเนี่ย900เลยนะในการที่ต้นถั่วยักษ์ของเราเนี่ยมันจะโตขึ้นมานะโคตรเยอะ ไหนดูสิ โหได้825เองนะครับผมขาดอีกนิดนึง อีกนิดนึงน่าจะเป็นมะม่วงเอ้ยหรือว่าเป็นต้นแก้วมังกรได้ไหม เดี๋ยวผมลองดูก่อนนะเพราะว่าแก้วมังกรของผมเนี่ยมีผลใหญ่อยู่นะเดี๋ยวลองดู เอาเป็นผลนี้เลยแล้วกันน่าจะพอดีไหม ผมไม่เอาหมดต้นแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวมันเปลืองเดี๋ยวขอลองดูก่อนถ้ามันใหญ่ก็ถือว่า complete นะครับผมไหนดูซิ ได้หรือเปล่าเอาไปเลยไอ้แจ็คผู้ฆ่ายักษ์ได้ไหมโอ้โหแม่งไม่ถึง <laughs> เฮ้ยมันลูกใหญ่มากเลยนะตะกี้อ่ะโอเคไม่เป็นไรเก็บใหม่ก็ได้โอ้โธ่ แจ็คหน้าเลือดมากอ่ะทุกคนเอาเยอะจังเลยอ่ะโอ้โหเอาหมดสวนแล้วเนี่ยหมดต้นแล้วเนี่ยแก้วมังกรผมหมดทุกต้นแล้วนะอันไหนลองดูรอบนี้น่าจะได้แล้วนะครับผมถ้าไม่ได้ก็ชิบหายแล้วรอบเนี้ย <laughs> ไหนดูซิได้หรือเปล่าได้ไหมโอเคเรียบร้อย903แล้วนะโอเคต้นถั่วของเราก็ขึ้นมาแล้วนะครับผมโอเคผมน่าจะปีนขึ้นไปนะเพราะว่าอันที่จริงผมวาร์ปขึ้นไปได้นะโอเคเดี๋ยววาร์ปให้ดูนะ เนี่ย คือผมเนี่ยปลดหมดทุกขั้นแล้วนะครับผมแต่ว่าผมจะเอาไอ้ของตามทางนะเอ้ยหรือว่าค่อยเอาเดี๋ยวค่อยเอาก็ได้นะเดี๋ยวขอขึ้นมาดูก่อนนะครับผมโอเคถ้าเราปลดถึงเวล8เนี่ยหรือขั้น8เนี่ยมันจะสามารถเอารั้วได้นะครับผมกดเคลมมาเลยอันนี้คือได้แล้วใช่ไหม คือได้แล้วใช่ไหมผมกดไปแล้วนะ น่าจะได้แล้วนะครับผมมันได้แล้วใช่ไหม <laughs> มันไปอยู่ไหนอะแล้วมันได้แล้วมันไปอยู่ไหนอะมันเป็นรั้วแบบไหนอะเป็นรั้วแบบไหนวะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปดูแล้วกันนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นยังไงเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาดูของที่เราจะซื้อกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะจากไอ้ยักษ์ตัวนี้เลยนะครับผมก็เป็นอีเวนต์เกี่ยวกับแจ็คผู้ฆ่ายักษ์อะไรประมาณนั้นนะแต่ว่า ยักษ์แม่งน่ารักเกินที่เราจะฆ่าหรือเปล่า <laughs> หัวมันโล้นด้วยนะเว้ยฆ่าลงเหรอวะโอเคไม่เป็นไรเราจะมาซื้อของกับเขานะครับผมเห็นไหม เราสามารถใช้เงินเนี่ยได้หมดเลยนะครับผมซึ่งผมจะไม่ให้เหลือ 1,000 ล้านล้านไว้เลยนะครับผมผมจะใช้มันให้หมดผมจะรีมันให้เกลี้ยงเอาไม่ให้เหลือเพราะกูแค้นจากอัปเดตที่แล้วอัปเดตที่แล้วมันไม่ให้อะไรกูเลยนี่ความแค้นที่สะสมมาโอเคเราก็จะเลือกซื้อทุกอย่างเลยนะครับผมอันนี้เป็นปุ๋ยใช่ไหมน่าจะมาใหม่เนาะอันเนี้ยผมเรียกมันว่าถังน้ำแข็งนะเพราะว่ามันเหมือนถังน้ำแข็งมากกว่าปุ๋ยนะ <laughs> ผมเรียกมันว่าถังน้ำแข็งนะนี่ต้นนี้แหละที่ผมสนใจอยู่นะครับผมซึ่งก็เอาสัก 4-5 ต้นน่าจะพอแล้วมั้งโอเคเดี๋ยวเรารีเลยนะครับผมรอบแรกก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ ซื้ออันนี้มาก่อนซื้อ seed มาก่อนนะครับผม seed pack เนาะแล้วก็อันนี้ก็ต้องเอาเนาะเป็นพวก ของตกแต่งบ้านนะซึ่งเรากำลังทำบ้านให้สวยอยู่ต้องใช้เหมือนกัน <laughs> โอเคเอา seed pack มาอีกผมจะรีเรื่อยๆเลยนะรีจนกว่าเงินผมจะหมด ซึ่งเราจะโฟกัสไปที่ไอ้ต้นนี้นะเพราะว่าผมอยากได้เยอะอยู่นะครับผมแล้วก็สัตว์เลี้ยงสัก1ตัว2ตัวก็น่าจะพอแล้วมั้ง <laughs> มันไม่ค่อยเท่เท่าไหร่อ่ะก็เลยไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่เนาะโอเคครับทุกคนตอนนี้เนี่ยเงินของเราเนี่ยถ้าจะ restock เนี่ยมันเข้าสู่เลข22ทีแล้วนะครับผม <laughs> กูไม่ยอมหรอกเว้ยอุ๊ยอันนี้มาด้วย1ต้นแล้วนะครับผมสวยเลยแต่ว่าสัตว์เลี้ยงยังไม่มาเลยนะเพราะว่า อีเวนท์ที่แล้วเนี่ยมันทำผมเจ็บแสบมากผมไม่ได้อะไรเลยอ่ะอีเวนท์ที่แล้วอ่ะโคตรเจ็บใจอ่ะคือเล่นเยอะนะแต่ว่าแบบกูไม่ได้อะไรเลยอ่ะดวงกูมันเกลือให้ตายเหอะ <laughs> หลังจากที่ผมเนี่ยเลือกซื้ออย่างเพลิดเพลินนะครับผมก็เข้าสู่เลข 1.7 QA แล้วนะครับผมน่าจะ1 quillion หรือเปล่านะน่าจะแบบ 1,000 ล้านล้านแล้วนะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยเงินผมเนี่ยเหลือไม่พอแล้วนะ น่าจะเหลือประมาณ100ล้านล้านหรือเปล่านะครับผมซึ่งมันไม่พอในการรีแล้วนะหรือว่าได้วะหรือผมจำเลขผิดไหนดูซิได้ไหม ไม่ได้แล้วนะครับผมต้องรอนะผมไม่รู้ว่าถ้าเวลาตรงนี้เนี่ยถ้าเวลาตรงนี้หมดอ่ะมันจะรีกลับไปเป็นหลักร้อยล้านไหมถ้ารีกลับไปหลักร้อยล้านเนี่ยเดี๋ยวผมมาสุ่มใหม่นะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะรีกลับไปไหมนะครับผมแหมมันสวยจริงๆเลยนะไอ้ต้นโรแมนเนสโกเนี่ยคือผมชอบมากเลยนะทุกคนคือแบบน่าจะเป็นอัปเดตแรกเลยหรือเปล่าที่มีพืชใหม่เข้ามาแล้วผมชอบนะครับผมเพราะว่าต้นอื่นเข้ามาเนี่ยผมก็เฉยๆนะแต่ว่าอันนี้เนี่ยมันเหมือนกับหางก็อดซิลล่ามากเลยนะคือผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบก็อดซิลล่าอยู่แล้วด้วยนะครับผมแม่พืชนี้เลยถูกใจผมมากเลยนะโอเคอันนั้นช่างมันก่อนเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าไอ้เจ้า restock ของเนี่ยมันรีได้ไหมซึ่งตอนแรกเนี่ย ผมลองดูรายชั่วโมงแล้วนะครับผมมันไม่รีมันเหลือ 1.7 quillion เหมือนเดิมแต่ว่าอันนี้เนี่ยผมลองมาคืนนึงแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้หรือไม่นะครับโอเคตอนนี้เป็น woody plant นะโอเคผมเก็บมะพร้าวมาแล้วนะ น่าจะพอนะคิดว่าอ่ะเอาไปหมดเลยแล้วกัน โตพอดีนะครับผมดูดิว้าว ก็เป็นอีเวนท์ที่เล่นสนุกอยู่นะสำหรับผมนะ <laughs> สำหรับผมนะสำหรับเพื่อนๆเป็นไงก็ลองคอมเมนต์ดูได้นะครับผมว่าสนุกหรือเปล่าแต่ว่าสำหรับผมเนี่ยสนุกอยู่นะโอเคเราต้องปีนขึ้นไปนะเพราะว่าผมจะเก็บลูกไอ้นี่ก่อน เดี๋ยวขึ้นไปถึงค่อยว่ากันอุ๊ยได้ sprout egg ด้วยนะโอเคเลย โอเคเรียบร้อยไหนดูซิว่ามันรีหรือเปล่านะไหนดูซิ รอมาคืนนึงเลยนะ ทุกคนมันเหลือ 500,000 แล้วเว้ยโอเคผมเข้าใจแล้วนะครับผมไอ้เงินที่ restock ตรงนี้เนี่ยมันน่าจะรีทุกวันนะเพราะว่าผมรอแบบรอรายชั่วโมงดูแล้วนะมันไม่รีนะครับผมอันนี้เนี่ยผมรอมา1คืนเลยนะโคตรนาน <laughs> อีกอย่างหนึ่งคือรั้วของเรานะครับผมที่จริงรั้วเนี่ยมันน่าจะปลดขั้น9หรือขั้น10หรือเปล่าแต่ว่าตอนแรกเนี่ยผมขั้น8อยู่มันเลยเก็บไม่ได้เนาะตอนนี้น่าจะเก็บได้แล้วนะไหนดูซิ เรียบร้อยแล้วนะครับผมเราได้รั้วมาแล้วนะโอเคได้เวลาช้อปปิ้งต่อแล้วทุกคน <laughs> คือได้เวลาที่เราต้องเสียตังค์ต่อแล้วนะครับผมไหนดูซิอันนี้มีอะไรบ้าง เอาต้นนี้ด้วยเพราะว่าไอ้ต้นนี้เนี่ยผมเอาไปปลูกข้างบ้านนะให้มันสวยๆ เป็นเหมือนไอ้นั่นทุกคนเป็นเหมือนแบบ ทุกคนเคยเห็นปะไอ้ต้นไม้ในแฮร์รี่พอตเตอร์ที่มันแหกปากได้อะจำได้ไหมใครเคยดูปะ
Your mandrake firmly, you pull it shut.
เอาละฮะตอนนี้ก็เข้าสู่ 2.4 trillion เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมคือค่อนข้างเยอะแล้วนะ สัตว์เลี้ยงยังไม่มาเลยนะครับผมไอ้เจ้าอะไรเนี่ยสปริงแกนหรือเปล่าถ้าอ่านผิดขออภัยนะคือมายากจังอะ I am Groot ของเราเนี่ย <laughs> ทำไม Groot มายากจังโอ้โหไข่ก็ไม่ค่อยมานะไข่ผมก็ไม่ค่อยมานะ ผมจะได้ห่านทองคำกับเขาไหมเนี่ยอยากได้อยู่นะ จัดไปเรื่อยๆนะครับผม บ่นปุ๊บมาปั๊บทำไมต้องบ่นก่อนวะคือมาเลยไม่ได้หรือไงคือต้องบ่นเหรอฮะ seed pack ได้เยอะอยู่นะ seed pack ได้เยอะอยู่นะครับผม ไหนดูซิอย่างอื่นล่ะ ไหนดูซิ มี seed pack ตอนนี้เข้าสู่190 trillion แล้วนะก็ประมาณ200 trillion นั่นแหละตีกลมๆนะครับผมคือเยอะชิบหาย กดไม่ได้แล้วนะครับผมก็น่าจะสุดแค่นี้เนาะผมเหลือประมาณเท่าไหร่เอ่ย น่าจะ90ล้านล้านหรือเปล่านะถ้านับไม่ผิดนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราลงไปดูรั้วข้างล่างดีกว่านะปึ๊บปิ้ว โอเคลงมาแล้วนะครับผมก็เหลือเงินประมาณ90ล้านล้านนะครับผมก็เหลือไม่เยอะหรอกเอาจริงๆอะ <laughs> ถึงมันจะเป็นล้านล้านก็เถอะนะเกมนี้ก็รู้อยู่นะครับผมว่าเงินนั้นมันต้องมหาศาลขนาดไหนนะครับผมก็ผมถือว่าผมใช้เจ้าตัว 1,000 ล้านล้านไปแล้วนะครับผมเพราะว่าไอ้ 1,000 ล้านล้านอะหมดไปแล้วอันนี้90ล้านล้านมันคือเศษนะครับผมนะเศษเราไม่นับแล้วกันเนาะถือว่าเราใช้เจ้า 1,000 ล้านล้านหมดไปแล้วนะครับผมโอเคก็สิ่งที่เราได้มานะครับผมก็จะมี sprout egg นะครับผม4ฟองแล้วก็เป็น Sprout Seed Pack เนี่ย 99 อันเลยนะครับผมแล้วก็จะเป็น Sprout Cake นะครับผมได้มา 3 นะ คือไข่กับเค้กเนี่ยได้น้อยนะครับผมแต่ว่า Seed Pack เนี่ยได้เยอะมากนะ เดี๋ยวเรามาเปิด Seed Pack กันว่าจะได้อะไรเพิ่มหรือเปล่านะครับผม วางไข่ไปก่อนให้มันฟักนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดู Seed Pack กันนะครับผมว่าเราจะได้อะไรเพิ่มเติมไหมผมจะเปิดรัวๆเลยนะเผื่อจะได้ต้นที่มันสูงสุดกับเขาบ้างนะครับผมไหนดูซิต้นแรกเป็นอะไรเนี่ย <laughs> Dust Puff เหรอ น่าจะอย่างนั้นหรือเปล่าผมอยากได้ต้นโพไซดอนนะเจ้าโพไซดอนเนี่ยแค่ชื่อก็เท่แล้วนะ <laughs> เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้หรือเปล่าอุ๊ยอันนี้อะไรอะ Mangosteen เหรอถ้าอ่านผิดขออภัยนะน่าจะเป็นมังคุดหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดนะเดี๋ยวเราดูกันว่าได้โพไซดอนหรือเปล่านะ ได้แล้วทุกคน ผมได้โพไซดอน plant seed แล้วนะครับผมอันนี้เป็นต้นที่ผมอยากได้มากเลยนะเพราะว่าเอาใครเข้ามาในเซิร์ฟกูเนี่ย <laughs> อ๋อเพื่อน <laughs> ตกใจหมดโอ้โหอุ๊ยอันนั้นต้นโพไซดอนเปล่าใช่ไหม อันนี้ต้นโพไซดอนเหรออุ๊ยสวยอะใช่ไหมเนี่ยอุ๊ยใช่นะครับทุกคน อันนี้เรามีตัวอย่างให้ดูเลยนะครับผมว่าต้นโพไซดอนคืออะไรนะ อุ๊ยสวยมากทุกคนมันเหมือนเป็นแบบคริสตัลเลยนะครับผม โหตกใจหมดตอนแรกนึกว่าใครเข้าเซิร์ฟกู <laughs> อันนี้เพื่อนนะอันนี้เพื่อน <laughs> โอเคผมได้โพไซดอน seed มา1อันแล้วนะครับผมถ้าได้สัก2ต้นจะดีมากนะโอเคเดี๋ยวผมสุ่มต่อดีกว่าตกใจหมดตอนแรกเพื่อนเข้ามานะโหให้ตายเถอะ อุ้ยทุกคนนี่ผมได้อีกแล้วเอ้ยผมได้โพไซดอน2อันแล้วนะครับผมเอ้ยถือว่าโอเคอยู่นะอุ้ยอันที่3โอ้โหติดติดกันติดติดกันไหนดูซิมาอีกไหมโอ้ยอันนี้เฉียดอันนี้เฉียดเอ้ยขออีกขออีกเอ้ยผมชอบอ่ะอุ้ยได้อีกแล้วเฮ้ย <laughs> เฮ้ย เฮ้ยมาบ่อยก็ไม่ดีนะกูตกใจ <laughs> อุ้ยโพไซดอนอีกแล้วเอ้ยผมโอเคนะผมโอเคกับการที่ผมเนี่ยได้โพไซดอนเยอะๆนะครับผมเพราะว่าอย่างที่บอกไปนะว่าสวนผมเนี่ยผมพยายามจะทำให้มันเป็นแบบแฟนตาซีมากๆเลยนะ ต้นอะไรที่มันแฟนตาซีเนี่ยผมจะเก็บไว้หมดเลยนะเอาไว้ปลูกในสวนนะครับผมอันนั้นช่างมันก่อนเนาะเดี๋ยวเราสุ่มต่อดีกว่านะฮะ ไหนดูซิจะได้ไหมไอ้ต้น mythic อีกอันหนึ่งเนี่ย อุ้ยได้แล้วทุกคน ผมได้ mythic อีก1อันแล้วนะเป็นอะไรเนี่ยมันคือพืชอะไรอ่ะ <laughs> มันคือพืชอะไรอ่ะมันอ่านว่าอะไรอ่ะเกรมรูเหรอ เกมรูทหรือเปล่าเกรมรูทอย่างนี้ไหมถ้าอ่านผิดขออภัยนะเดี๋ยวสุ่มข้างบนดูบ้างเผื่อจะดวงดีขึ้นนะครับไหนดูซิว่าได้หรือเปล่าโห DY มา 0.5 มันจะได้ปะวะ มันก็ยากอยู่นะทุกคน <laughs> คือดวงผมมันก็ไม่ค่อยดีด้วยดวงเกลืออุ๊ยได้โพไซดอนอีกแล้ว คือกูบอกว่าชอบนิดหน่อยไม่ได้เลยใช่ไหม <laughs> คือพอกูบอกว่าชอบปั๊บก็คือให้กูรัวๆเลยอันอื่นไม่มาเลยใช่ไหม เอาอื่นมาด้วยขอ DY ด้วยขอ DY ด้วยโอ้โห แม่งมารัวๆเลยทุกคน <laughs> เฮ้ยโพไซดอนเต็มสวนกูแล้วเนี่ยโอ้มันเยอะเกินไปเอาอื่นมั่งขอ DY มั่ง อุ้ยทุกคนผมได้แล้วพืชระดับ DY เอ้ยได้จริงเหรอ นี่ไงทุกคนผมได้มาแล้วนะครับผมเจ้า Princess Tron นะถ้าอ่านผิดขออภัยนะได้มาแล้วระดับ DY เอ้ยอุ้ยคลิปนี้เนี่ยผมได้ทุกพืชในอีเวนต์นี้แล้วนะครับผมถือว่าผมใน complete มากนะเพราะว่าที่ผมตั้งใจไว้แต่แรกอ่ะผมจะใช้เงินเนี่ย 1,000 ล้านล้านนะครับผมในการหาพืชทุกอย่างในอีเวนต์นี้นะแต่ไม่รู้ว่ามันจะออกไหมแต่สรุปแล้วก็คือมันออกทุกพืชเลยนะครับผม ถือว่าดวงผมก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะผมเหลืออีกตั้ง27แพ็คเลยนะครับผม ตอนนี้เนี่ยผมได้ทุกพืชในอีเวนต์แล้วนะ ถือว่าโอเคอยู่นะดูดิ อันนี้คือได้หมดแล้วนะครับผม ผมเหลือสัตว์เลี้ยงที่ผมอยากได้ก็คือห่านทองคำนะครับผมอันนั้นต้องไปเปิดไข่หาเอาเนาะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยถือว่า complete ไปอย่างแรกแล้วนะครับผมก็คือผมใช้เงิน 1,000 ล้านล้านหาพืชทุกชนิดในอีเวนต์นี้ได้แล้วนะครับผม ไม่ใช่แค่ในอีเวนต์นะคือ ใน seed ปกติอ่ะที่ซื้อปกติเนี่ยผมก็ซื้อพืชอันใหม่มาแล้วเรียบร้อยนะถือว่าคลิปนี้เนี่ย complete มากๆเลยนะครับผม ไม่เคยรู้สึกดีใจอะไรขนาดนี้มาก่อน <laughs> คือผมไม่นึกไงทุกคนคือผมไม่นึกว่ามันจะได้เว้ยผมนึกว่าอย่างมากอ่ะอย่างมากก็ได้แค่อันเนี้ยได้ mythic อันนึงแค่เนี้ยไม่ได้ DY อ่ะแต่ว่ามันได้ DY มาด้วย คือผมดีใจมากอ่ะโอ้โหไม่เคยได้อะไรครบขนาดนี้มาก่อน โอเคเดี๋ยวผมจะลองปลูกดูนะว่ามันเป็นยังไงเนาะไอ้ต้นระดับ DY เนี่ยแล้วก็ต้นโพไซดอนแล้วก็ต้น mythic อีกอันนึงด้วยนะครับเดี๋ยวลองปลูกดูอ่ะอันนี้เป็นต้นเกรมรูทหรือเปล่าถ้าอ่านผิดขออภัยนะ ปลูกไปก่อนแล้วก็เป็นโพไซดอนเราเอาไว้นี่เลยสัก4ต้นไหม สัก4ต้นลองดูนะครับผมแล้วก็เป็นต้นพรินเซสหรือเปล่า ปลูกเลยเอาไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะเรียบร้อยเดี๋ยวเรารอให้มันโตเนาะว่าเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะโอเครดน้ำรดน้ำรดน้ำโตไวๆนะโตไวๆ เอ้ยทำไมอันนี้มันเป็นต้นแบบ มันเป็นต้นสีขาวเหรอไอ้ต้นโพไซดอนเนี่ยคือเท่มากอะทุกคนคือชื่อก็เท่แล้วอะ ชื่อก็โพไซดอนแล้วอะผมเลยอยากได้ผมชอบโพไซดอนอยู่นะ รดทุกต้นรดทุกต้นเดี๋ยวต้นนี้น้อยใจ มาลดอันนี้บ้างอุ๊ย ทำไมมันใหญ่แปลกๆวะ <laughs> เดี๋ยวนะ เฮ้ย มันใช่ไหมเนี่ยทำไมมันใหญ่แปลกๆวะทุกคน มันต้นขนาดนี้ใช่ไหม ใช่ไหม คือมันต้นขนาดนี้ใช่ไหมมันเป็นต้นถั่วหรือเปล่า หรือว่าต้นอะไร มันคือต้นอะไร ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าคือต้นอะไร มันใหญ่ขนาดนี้คือขนาดปกติใช่ไหม มัน เดี๋ยวนะ มันจะแทงไอหางกอซิลล่าผมปะเนี่ย มันจะแทงหางกอซิลล่าผมปะเนี่ย ไม่เอานะ ถ้าแทงคือไม่สวยนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวต้องหาที่ไว้ให้มันนะ แต่ว่าอันนี้มันเพิ่ง 32% นะ อันนี้โตยัง อันนี้โตแล้วนะครับผม อันนี้เป็นต้นโพไซดอนเนาะ อ๋อ ก็สวยดีนะ เป็นแบบคริสตัลนะครับผมนะ สวยดี อุ๊ย อันนี้ก็สวย อันนี้ก็สวยนะครับทุกคน อันนี้เป็นเหมือนคริสตัลสีเขียวเนาะ อันเนี้ย อันนี้ก็สวยนะ อันนี้เพิ่งโต 20% เองนะ ถ้า 100% น่าจะสวยกว่านี้นะครับ เดี๋ยวรอดูกันเนาะ ส่วนไอ้ต้นอันนี้ก็น่าจะใหญ่อยู่นะเนี่ย นี่ผมคิดไปเองหรือว่าไฟจราจรเนี่ยมันเปลี่ยนตามสีพืชจริงๆวะเนี่ย ดูดิ เป็น เขียว เหลือง แล้วก็แดงนะครับทุกคน คือมันเปลี่ยนตามสีพืชใช่ไหม หรือว่าผมหลอนไปเองวะ <laughs> อันนี้ไม่แน่ใจนะ แต่มันเนี่ยมันเขียวเหลืองแล้วก็แดงจริงๆนะ อาจจะเป็นกิมมิคเล็กๆก็ได้นะครับผม อันนี้ไม่แน่ใจนะ โอเค ตอนนี้ต้นPrincess Thorn ของเราก็โตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวให้ดูนะว่า มันสูงมากเลยนะครับทุกคนดูดิ มันสูงยันนู่นน่ะ คือมันสูงมากนะครับผม รูปร่างเนี่ย เหมือนตะขอแบบตะขอเบ็ดตกปลาอะไรอย่างนั้นเลยนะครับผม คือ มันน่าจะเป็นต้นเถาวัลย์น่ะเนาะ เท่าที่ผมเข้าใจนะ ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่อ่ะ ถ้าเป็นในอีเวนท์ที่แล้วอ่ะ มันจะมีต้นKing Cabbage ไหม ที่มันเป็นต้นขยับได้นะครับผม ในอีเวนท์ที่แล้วเนี่ยผมอยากได้ต้นนั้นนะ แต่ว่าผมไม่ได้ ผมดวงซวยนะครับผม คือผมนึกว่าต้นนี้เนี่ยมันจะขยับได้เหมือนกันนะ ตอนแรก นึกว่านะ แต่มันก็ขยับไม่ได้อะ <laughs> โอ้ เสียดายอะ ถ้าขยับได้จะดีมากนะ ต้นมันจะเท่มากเลยนะ อันนี้มันขยับไม่ได้อะ เสียดายนะครับ นึกว่าจะขยับได้นะ ไหนดูซิว่ารั้วเป็นยังไง อยู่นี่นี่เอง Bean Friend นะครับผม อ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> โอเค รั้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ถือว่าเข้ากับสวนผมอยู่นะ เพราะว่าสวนของผมเนี่ยมันออกแนวแฟนตาซีอยู่แล้วนะครับผม แล้วก็มีรั้วสีเขียวเนี่ยก็ทำให้สวนสวยขึ้นอยู่นะครับผม แล้วก็ลืมให้ดูอันนั้นเลย ไอ้เจ้าต้น เกรมรูทหรือว่า Grim Root นะครับผม ไหนดูซิว่าเป็นยังไง ต้นมันค่อนข้างเตี้ยเลยนะ หรือว่าผมปลูกแล้วมันได้เตี้ยก็ไม่รู้นะ แต่ว่าลูกของมันเนี่ยเป็นอย่างนี้นะครับผม ผมน่าจะไปทำให้ต้นมันใหญ่ทีหลังนะครับผมโอเคคลิปนี้เนี่ยถือว่าผมใช้เงิน 1,000 ล้านล้านได้โอเคอยู่นะครับผมเนี่ยได้พืชมาทุกชนิดเลยนะครับผมส่วนสัตว์เลี้ยงเนี่ยผมจะไปหาทีหลังแล้วกันเนาะแล้วถ้าเพื่อนๆเนี่ยมี 1,000 ล้านล้านเพื่อนๆจะเอา 1,000 ล้านล้านไปทำอะไรครับโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมและถ้าวันนี้ของคุณมันแย่พรุ่งนี้จงศรัทธาครับ